ภาพบัตรเชิญงานเปิดตัว iPhone 13 ของ Apple เนี่ยบอกอะไรบ้าง อ่ะครับผมในที่สุดก็มีบัตรเชิญออกมาแล้วนะครับหลังจากที่ได้อัปเดตไปตอน คืนวันที่ 7 นะครับผมกันยายนนะครับผมอ่ะอันนี้ขออนุญาตขิงนิดนึงว่าจากที่ถ้าตี๋ ice นะครับผมได้พูดถึงวันคาดการณ์วันเปิดตัวนะครับก็ตรงเป๊ะๆเลยนะครับผมรวมไปถึงที่ตี๋โอเคยเล่าให้ฟังว่าเอ้ยงานวันเปิดตัวถ้ามันเป็นวันที่ 14 จริงเนี่ยคืนวันที่ 7 เนี่ยจะต้องได้บัตรเชิญนะครับผมและก็ได้บัตรเชิญจริงๆนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราขอพูดต่อในเรื่องของบัตรเชิญว่าเฮ้ยพอเราเห็นบัตรเชิญแล้วเนี่ยมันบอกใบ้อะไรเราได้บ้างนะครับผมปกติแล้ว Apple เขาจะส่ง message อะไรบางอย่างของภาพงานเปิดตัวให้เราได้รู้บ้างว่ามันมีอะไรยังไงบ้างและเราพอจะเดา ฟีเจอร์อะไรใหม่ๆในฝั่งของภาพบัตรเชิญงานเปิดตัว iPhone 13 เนี่ยมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยจริงๆตี๋โอไม่ได้จะมาวิเคราะห์คนเดียวนะครับมีภาพที่ตี๋โอโพสต์ไปใน Facebook Fanpage นะครับรวมไปถึงชุมชนของ YouTube แล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะมานั่งวิเคราะห์กับเพื่อนๆนะครับมาอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆแล้วก็เล่าให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ได้ฟังอยู่นะครับส่วนใครยังไม่ได้กดติดตามหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางฝั่งของ Facebook หรือว่า YouTube เนี่ยก็ฝากไปกดติดตามกด Subscribe ไว้ให้ด้วยกันละกันนะครับป่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับถ้าฝั่งคอมเมนต์นะครับในฝั่งของทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับจะมีคำบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะถ่ายรูปชัดแล้วก็สีสวยด้วยนะครับผมถ้าสังเกตดีๆตรงโลโก้ Apple มันจะมีการเรืองแสงนะครับผมอยู่ตรงกลางภาพแล้วก็ด้านหลังภาพเนี่ยมันก็จะเป็นภาพของภูเขานะครับและด้านกลางๆมาถึงด้านท้ายภาพนะครับก็จะเป็นแม่น้ำเลยจะเป็นแบบทะเลสาบนะครับผมหลายคนคุณสมจิตก็เลยบอกว่าอาจจะถ่ายรูปสีสวยขึ้นแล้วก็ถ่ายชัดขึ้นนะครับผมคุณสรีฟ้าเหรอบอกว่าเฮ้ยมันจะมีสีพิงค์นะครับตรงไหนที่มันเป็นสีพิงค์อะตี๋ไอ
ท้องฟ้ายามเย็น
ท้องฟ้ายามเย็น
เห็นแสงรำไร
เห็นแสงรำไรนะครับผมตรงรำไรมันมีออกสีชมพูนิดนึงนะครับคุณสรีฟ้าก็เลยบอกว่าอาจจะมีสีชมพูมาโผล่มาก็ได้ ก็ไม่แน่นะครับผม มีในฝั่งของคุณวสุนะครับผมบอกว่าอาจจะได้เห็น macro lens ก็ได้นะครับเพราะว่าในฝั่งของโลโก้มันอาจจะมีแบบมันเป็น macro lens ยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้เดานะครับผม หรือว่าคุณมาสเตอร์ก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าจะมีซูมนะครับผมแต่จากในภาพมันก็ไม่ได้ซูมนะมันภาพเป็นภาพติดกันเลยนะครับผมคุณอำนวยนะครับบอกว่า สามารถเดินเล่นในป่าได้ <laughs> อันนี้อาจจะมีนัยยะสำคัญไงนัยยะสำคัญตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งครับผมคุณณัฐวัฒน์บอกว่าแม้จะอยู่ในป่าไม่มีสัญญาณก็สามารถอาจจะมีติดต่อสื่อสารกันได้ ถ้าตามข่าวลือเนี่ยมันมีข่าวลือว่า Apple เนี่ยจะสามารถ connect กับตัวดาวเทียมได้แต่ว่า ไม่ต้องมีสัญญาณมือถือโทรศัพท์แบบทั่วไปก็ได้มันมีข่าวลือแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับและภาพพื้นหลังมันก็เป็นภาพในป่านะไม่แน่ว่าจะมีเกี่ยวกันกับเรื่องนี้หรือเปล่านะครับผมก็ต้องมารอติดตามกันเนาะคุณพานุพงศ์นะครับบอกว่าใบ้ว่าต้องซื้อนะ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอคอมเมนต์แบบนี้ก็ได้เหรอ คุณอนันต์นะครับบอกว่าชัดเจนมากครับสังเกตที่โลโก้น่าจะถ่ายรูปชัดได้มากขึ้น นะครับผมคุณรสินก็บอกว่าขอให้เป็น always on display ไม่แน่อาจจะมี always on display มาด้วยนะครับผมเพราะว่าไอตัวโลโก้เนี่ยมันเรืองแสงขึ้นมานะครับผมบ้างก็ว่านะครับบางคนก็บอกว่า มันจะ เป็นโลโก้เรืองแสงที่ด้านหลังของ iPhone ด้วยหรือเปล่า
อย่างล้ำเลยนะ
อย่างล้ำอย่างล้ำนะครับผมอาจจะเป็นไปได้ไหมนะครับต้องมารอติดตามนะครับผมเพราะว่าตัวโลโก้ Apple เนี่ยมันเรืองแสงออกมาขอบตรงโลโก้นะครับหรือว่ามันจะเป็นจริงนะฮะหรือว่ามันจะเป็นแค่ always on display นะครับเป็นหน้าจอแบบที่แบบแม้ว่าเราปิดเครื่องมันก็ยังมีโลโก้ Apple เรืองแสงอยู่อันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับผมต้องมารอติดตามกันนะครับบางคนก็บอกว่าสื่อถึงโปรโมชั่นแต่ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจว่ามองยังไงให้มันสื่อถึงโปรโมชั่นนะครับผม โปรโมชั่นนี่คือฟีเจอร์ที่มันเป็น refresh rate แบบ120 Hz นะครับ หลายคนก็บอกว่า iPhone จะเรืองแสงอะไรประมาณนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่ จะอยู่ในโซนของ ภาพชัดนะครับ หรือว่าโลโก้เรืองแสงนะครับผม หรือว่าในฝั่งของสัญญาณโทรศัพท์ นะครับ ด้วยจากภาพพื้นหลังที่มันอยู่ในป่า แต่ถ้าถามถึงตี๋โอนะครับผม ถ้ามานั่งวิเคราะห์กันเนี่ย ถ้าเอาความคิดตี๋โอเนี่ยมันมีข่าวในแง่ของว่าตัวของกล้องในรอบนี้นะครับผมจะมีการถ่ายในที่มืดได้ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับผมจากภาพที่ Apple เอามาให้เนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยแถบอื่นๆเนี่ยมันอาจจะมี noise หรือว่ามันจะแบบแตกๆนิดนึงแต่การที่ ตัว ภาพที่มันผ่านของโลโก้นะครับผมมันจะดูแบบเคลียร์นะครับมันดูชัดกว่าภาพที่มันอยู่ด้านนอกโซนที่มันอยู่ด้านนอกของโลโก้ นะครับรวมไปถึงไม่ใช่แค่ภาพอย่างเดียวมันมีข่าวลือในฝั่งของการถ่ายวิดีโอด้วยนะครับการถ่ายวิดีโอในที่มืดเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการอัปเกรดมามากขึ้นนะครับอาจจะสอดคล้องกับตัวในฝั่งของภาพที่ตัว Apple ส่งบัตรเชิญเข้างานมานะครับผมในความคิดของตี๋โอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีความคิดของคนอื่นเนี่ยใช้ iPhone แล้วน่าจะยืนบนน้ำได้ครับ <laughs> อันนี้ไม่น่าใช่แล้วนะ ครับผมก็สนุกสนานกันไปนะครับ วันนี้มาแชร์ไอเดียมานั่งพูดคุยกันสนุกสนุกแล้วก็มาคาดเดากันเดี๋ยวยังไงวันที่ 14 เนี่ยก็จะมีการเปิดตัว iPhone 13 อย่างแน่นอนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจะใช้ชื่ออะไรเดี๋ยวจะมาทำคลิปรวบรวมให้ทุกคนฟังด้วยก็แล้วกันว่าสิ่งที่เรายังไม่รู้ใน iPhone 13 หรือ iPhone 12s เนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับฝากติดตามด้วยก็แล้วกันแต่ที่แน่นอนนะครับวันที่ 14 กันยายนนะครับผมถ้ามีการเปิดตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วตี๋โอนะครับกับตี๋ ice เนี่ยก็จะรีบมาสรุปข่าวสรุปข้อมูลให้ทุกคนได้ฟังแน่นอนว่าเฮ้ยฟีเจอร์ Apple iPhone 13 หรือ 12s เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้กดติดตามไว้นะครับผมแล้วก็ อัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมทางทีมงานเรานะครับมีการเปิดรับนะครับผมเปิดรับสมาชิกนะครับสามารถสมัครเข้ามาได้แล้วมาเป็นเขาเรียกว่าห้องเรียนวงในหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทกับพวกเรานะครับมีคลิปวิดีโอต่างๆให้ดูนะครับเป็นเบื้องหลังการถ่ายแบบสนุกๆแบบนี้นะ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับตี๋โอก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ